สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เจ เค Review ช่องที่เรานำเสนอรีวิวรถยนต์รถไฟและเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับโครงการรถไฟความเร็วสูงที่ล้ำสมัยที่สุดของประเทศไทย ซึ่งเชื่อมต่อระหว่างสนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิและอู่ตะเภารถไฟขบวนนี้กำลังปฏิวัติระบบคมนาคมของประเทศ และถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในโครงการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะยกระดับโครงสร้างพื้นฐานและการเดินทางของไทยไปอีกขั้น วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้คือการเชื่อมโยงสนามบินนานาชาติ สาม แห่งที่สำคัญของประเทศไทยเข้าด้วยกันผ่านเครือข่ายรถไฟความเร็วสูงที่ทันสมัย ได้แก่สนามบินดอนเมืองซึ่งรองรับเที่ยวบินภายในประเทศและสายการบินราคาประหยัด สนามบินสุวรรณภูมิซึ่งเป็นประตูสู่การบินระหว่างประเทศ และสนามบินอู่ตะเภาที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทย การเชื่อมต่อทั้ง สาม สนามบินนี้จะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางอย่างมีนัยสำคัญ และเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อทั้งนักท่องเที่ยวและคนไทย รถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ใช้เทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นที่ทันสมัยที่สุด ออกแบบมาเพื่อความเร็วความปลอดภัยและความสะดวกสบายความเร็วของรถไฟสามารถวิ่งได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางจากกรุงเทพมหานครไปยังอู่ตะเภาซึ่งเดิมใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเหลือเพียง เก้าสิบ นาทีเท่านั้น นอกจากนี้รถไฟยังมีความตรงต่อเวลาอย่างมาก ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบเหนือการเดินทางด้วยเครื่องบินในบางกรณี ดีไซน์ภายนอกของรถไฟมีความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ซึ่งนอกจากจะดูสวยงามแล้วยังช่วยลดแรงต้านอากาศ ประหยัดพลังงานและเพิ่มความเร็วตัวรถไฟมีสีเงินน้ำเงินพร้อมด้วยธงชาติไทยและชื่อสถานีเขียนเป็นภาษาไทย ซึ่งแสดงถึงอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในชาติ เมื่อเข้าสู่ภายในรถไฟคุณจะรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง ภายในได้รับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดของผู้โดยสาร เบาะที่นั่งกว้างขวางพื้นที่วางขาเหลือเฟือหน้าจอความบันเทิง ไวไฟ จุดชาร์จมือถือและสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบให้ความรู้สึกเหมือนเดินทางด้วยเครื่องบินชั้นธุรกิจ หรืออาจจะดีกว่าด้วยซ้ำห้องโดยสารเก็บเสียงอย่างดีแม้ในขณะที่รถไฟวิ่งด้วยความเร็วสูงสุด เสียงภายในก็แทบจะไม่มีเลย ที่นั่งแบ่งออกเป็นหลายระดับเพื่อรองรับผู้โดยสารทุกกลุ่ม แม้แต่ชั้นธรรมดาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หรูหรา ในขณะที่ชั้นธุรกิจและชั้นพรีเมียมมอบประสบการณ์เหนือระดับ มีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นอาหารและเครื่องดื่มบริการถึงที่ รวมถึงบางห้องโดยสารที่สามารถปรับเบาะให้นอนได้สำหรับการเดินทางระยะไกลอย่างสะดวก ในด้านราคานั้นถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับมาตรฐานบริการและคุณภาพที่ได้รับ ค่าโดยสารชั้นธรรมดาเริ่มต้นประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท ส่วนชั้นธุรกิจและพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ซึ่งยังถือว่าถูกกว่าการเดินทางทางอากาศในหลายกรณี ที่สำคัญคือคุณสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้ง่ายๆจากที่บ้านและใช้ระบบ e-ticket เพื่อลดขั้นตอนและไม่ต้องต่อคิว โครงการนี้ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจในเชิงบวกอย่างมาก นอกจากจะสร้างงานนับพันตำแหน่งแล้ว ยังส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว โรงแรมและธุรกิจท้องถิ่นต่างๆ เนื่องจากระยะทางระหว่างสนามบินทั้ง สาม แห่งลดลงนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปยังเมืองต่างๆ ได้สะดวกมากขึ้นส่งผลให้ตลาดในประเทศเติบโตอย่างต่อเนื่อง รวมถึงภาคธุรกิจนักลงทุนและนักเดินทางต่างชาติก็สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เศรษฐกิจมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น โครงการนี้เกิดจากความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน Public Private Partnership ทำให้สามารถนำเทคโนโลยีระดับโลก ระบบการจัดการและบริการที่มีประสิทธิภาพมาใช้ได้อย่างเต็มที่ สถานีรถไฟแต่ละแห่งก็ได้รับการออกแบบมาอย่างทันสมัย มีระบบแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลหน้าจอสัมผัสสำหรับการจองตั๋วร้านค้าพื้นที่พักผ่อนและจุดให้บริการนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะ รถไฟขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะในการเดินทาง แต่เป็นก้าวสำคัญของประเทศไทยสู่อนาคต วิสัยทัศน์ของโครงการไม่ได้หยุดอยู่ที่การเชื่อมสามสนามบินนี้เท่านั้น แต่ยังมีแผนที่จะขยายเครือข่ายไปยังจังหวัดใหญ่อื่น ๆ ของประเทศ เช่นเชียงใหม่ภูเก็ต และขอนแก่น ซึ่งจะทำให้ระบบคมนาคมของไทยครอบคลุมทั่วประเทศ และเชื่อมต่อภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านสิ่งแวดล้อมรถไฟขบวนนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าแทนการใช้ดีเซล จึงลดการปล่อยมลพิษทางอากาศและสอดคล้องกับนโยบาย Green Transport ของประเทศไทย ช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์และส่งเสริมการเดินทางที่ยั่งยืนในอนาคต ทั้งหมดนี้ทำให้รถไฟความเร็วสูงดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาไม่ใช่แค่โครงการโครงสร้างพื้นฐานธรรมดาธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า ความทันสมัยและวิสัยทัศน์ระดับชาติของไทยที่พร้อมจะก้าวสู่เวทีโลก หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง เจ เค Review ของเราเพราะเราจะพาคุณไปพบกับรถยนต์รถไฟและเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วโลกในทุกสัปดาห์แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ